บาทอยู่เมื่อมันบาทน้าเมตรได้ที่สองนะโอ้ยเถ้าอ่อนไฟวันเย็น,นแบบแทนนะใช่เลยดูองอ,งอ,งอกงอกตำรวจจะเก้าไปด้วยสามารถตัวนั้นตัดมาบอตัวนั้นบอขึ้นไปทำไมยังได้อีกบอ ไมปเป็นอมุ่งรัดเอาียงอกอไปตัดเที่ยงงอเที่ยงขต่อัดเทียงขอต่อได้เลยนี่ฮะก็ปีแตกอีกได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ใส่น้ำได้ส่น้ํางใส่ซ่างต่อนสรแค่ตัดเอาทอรมันจีกได้บวเปื่อนยันเล็บตกเกาไม่หงออย่นี่ เขหมายตายว่าแต่เนบดไปปนไปขาดขาที่น,ทนาก็ได้เขาก็หมายปูนะใส่บดปูไม่เข้าให้ปูเซีดาทีขาเทขาเมีเหี่ยวแล้วเป็นเป็นเนมีบนยนอ้ีเขาอย่นออ่าจอยู่อาโบอจะเซลบอดบอดทนับรถ ้านปาโห้โกหน่อยขต้แ่เ่นเดือดอ๋เปนต้อนไ่าเใช้ำแงปลาดุยตะปูปาที่องยาตะปูแล้วก็ุดตีจะเป็นผู้ตัดปลานปัวไ่ใบบัวบัวขาตัดทีวดตัดกระเปสมตาจนต้อไปน่งปลาชนิดหนาชนิ่น้า พีีตัดพีมันเบิดตส่วนหนึ่ตัดบบเบียมันงอนออกนี่นี่สา่าตัดมีสิต์มีตัดนี่นันนี่เอามาตัวมันใหม่นี้เนาะมันซุดตัวนี้ก็ได้เนยเลยเอ้อย่าใช้สิเกอร์ต่อสปนเอเสิกอร์ขโมยมันยาวไปถึงไหนก็อยู่ในามบอลไป่องอันก็ได้นะครับององอก็ได้ เนี่ยเบิดแล้ถวขอต่อเบิดองแเฮ้ยเอาทอก็มี่ขอต่อมันมีขอต่อก็มากครับทอแต่ว่าใส่ขอต่อจะได้จะเอาอะไรทอย้วยมาตัดถิ่มมันบ่มเพียงสีมะก็ตัดถิ่มบ่ดันแทนที่เอาตัวนี้ได้เออแทนที่่วาสิเอาเบื้องต่อใส่เบื้องบ่มีขอต่อบ่มีขอต่อไปตัดถิ่มบอกยืมมานกเสียงโง่หนาเพิ่อนแตว่าถือข้อมแป้งน่นถือใจเนี่ยถิ่มบ่้ังแ คือฮาะต้ซื้อได้เพ่ใ่นคราวนีลาประตูน้ำ่าสนใจเลยนะจุดเลาจุดปลยไาดตู้น้ำอยไรบ้เอาบนน้ำเออองาะน้าเลยครับเงาะบนอย่านี้เฮ้เกระไดนะเแพงเลยนี่กรไดนะมเป็นต้นดอกประตูน้ำประตูน้ำใสยูนกระไดเรื่อจะใสยูนกรไดกระจง ครตูน้ำคันว่าอั่นเ้คือคือเ้าใส่แทสันของงอเจ้าใส่ก้าวหรอบอไม่แปลงจ้ใส่ก้าวหรอว่ของงอฮะโเจ้ใส่ก้าวหรอบอโอ้ยขงแทกมันพอดีเลยคู่ตอันนั้นก็มีฮะเนี่ยตมีปอกก็มีอดมอ่เขาย่ปอด้ฮะตนุ่ม

แตคือเก่าแล้วนาเอาตัวไหนไหนแปลงหน่ตัวมันมีพ้านาอ๋อก็ได้ด้เอาตัวชใสโขออันนั้นยู่นีกเป็นย่งน้ห้องเขาบริทุมไดคละยากนะกเราต้มหนึ่งิว่ไหมเสแล้วบนบเตียงซางยากไุมซานดอยบัตมันเป็นยังมาอล้วที่มันนของมันกระทืบกเกี่ยว่อดีจังนึงยากแค่ยาง

อาหอเงานรวมเดือพี่น้องบ่อักคนดุคนมันได้บ่อักเอาพีบวันเนี่ยี่วานเนี่ยเงียมเลยจี๊บี่้านเลยนีมบ่อเลยมันหดนปดเยยนไ้่าไเดี๋วเรย ได้ยูได้ยูได้ได้ยูอุ้ยมันอกได้ยูบ่บดใหยไบ่ของ้อของ้อมาเด้อมาตีไอ้มนกับก้าวมาตีเลยไดจะได้บททดอบบ่ไรทอบ้าทอมา เอาไม่ได้เดินเห่อไม่ต่อเนื่องจะเดินติดต่อเครับงนี่ขัดมันบ้างตรงมานี่จะตือมาปิดทีนี้โอ้กระไรวะ นนมกินดอเออถ้าสิไปอย่างีมันิพวกดดกมีนี่มีนะี่นนะแยกซองคาอยู่นี่ดีนี่ก็มีใส่รวมกันนี่มีตะกอกเดียวนี่นี่ะต้ดทิ้มนี่เอาไปรูปกระตัดบนตัดบนตัด

เออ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 